มาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับห้างทองหวังอยากมี ห้างทองหวังอยากมีร้านนี้มีแต่ทองสวย วันนี้มาพบกับสร้อยคอน้ำหนักหนึ่งสลึงนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายโซ่กล่องนะคะ ปัดทองคำขาวค่ะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบ หกนิ้วนะคะ จะมีความเวลาโดนแสงไฟนะคะ จะมีความวิบวับวิบวับมากเลยค่ะ เป็นเส้นเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ลายนี้จะเป็นลายผ่าหวายนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบแปดนิ้วค่ะ จะเป็นงานโป่งนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายโซ่โป่งนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบแปดนิ้วค่ะ ลายต่อไปนะคะจะเป็นลายเบนซ์ค่ะ เป็นลายฮอตฮิตตลอดกาลขายดีตลอดกาลนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ ลายนี้จะเป็นลายดิสโก้นะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วค่ะ เวลาใส่อยู่บนคอแล้วจะแบบว่าวิบวับวิบวับมากเลยค่ะลูกค้า ส่วนลายนี้จะเป็นลายโซ่ทับลายนะคะ งานโปร่งนะคะลูกค้า ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบแปดเซนติเมตรค่ะ ลายต่อไปค่ะจะเป็นลายโซ่เกลียวนะคะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่ยี่สิบนิ้วนะคะลูกค้า ลายต่อไปจะเป็นลายห่วงนะคะ ลูกค้าลายนี้จะค่อนข้างทนเลยค่ะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะคะ ลายนี้นะคะจะเป็นลายทาโร่ค่ะ ท่านป้อมนะคะ ลายน่ารักมากๆเลยค่ะ ความยาวเส้นนี้จะอยู่ที่สิบหกนิ้วนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถทักไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ไอ ดี ไลน์จะขึ้นอยู่บนหน้าจอให้แล้วนะคะ ลายนี้นะคะทั้งหมดที่แอดมินนำเสนอสามารถเปิดผ่อนได้นะคะ เปิดผ่อน เริ่มต้นงวดละสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ สอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปิดผ่อนนะคะ ทักไลน์มาได้เลยนะคะ วันนี้แอดมินขอไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ